สกอ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และเครือข่ายมหาวิทยาลัยภาครัฐทั่วประเทศ จัดการประชุมใหญ่ส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษาครั้งที่ 2 ซึ่งงานนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษา 70 แห่ง เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพด้านการวิจัยต่างๆ การพัฒนาครู รวมไปถึงการวิจัยเหล่านี้ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอีกด้วยค่ะสำหรับภายในงานมีการทำพิธีเปิดงานพร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับนักวิจัยอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ในนามของเจ้าภาพและคณะกรรมการดำเนินงาน ผมขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และหวังว่าทุกท่านจะได้รับความพึงพอใจ จากการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ต้องการ
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาได้สนับสนุนการพัฒนามหาวิทยาลัยไปสู่ความก้าวหน้าทางวิชาการภายใต้โครงการส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษาและพัฒนามหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาตินั้น สำนักบริหารโครงการ ได้แบ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยออกเป็น2กลุ่มใหญ่กลุ่มแรกคือมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ9แห่ง และกลุ่มที่2คือมหาวิทยาลัยของรัฐอีก70แห่ง
และเนื่องจากการทำวิจัยเป็นภารกิจหลักประการหนึ่งของสถาบันอุดมศึกษา ในฐานะที่จะต้องเป็นผู้นำทางปัญญาของสังคม การทำวิจัยก็จะทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ สร้างปัญญาปฏิบัติ หรือการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ
นอกจากภายในงานจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักวิจัยแล้ว ยังมีนิทรรศการการนำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการบรรยายหรือโปสเตอร์ ก่อนที่เราจะไปดูผลงานวิจัยในรูปแบบต่างๆนั้น ไปถามที่มาความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้กันค่ะ
งานนี้เป็นการ จัดงานประชุมทางวิชาการของนักวิจัย ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากโครงการวิจัยในอุดมศึกษา โดยทางสำนักงานส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษาได้ให้งบประมาณ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเป็นคนจัดการในการจัดประชุมในครั้งนี้ วัตถุประสงค์คือให้นักวิจัยที่รับทุนจากโครงการนี้มานำเสนอผลงานวิจัย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ซึ่งเราเน้นงานวิจัยเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นหลัก งานวิจัยครั้งนี้น่าจะเป็นการกระตุ้นให้คณาจารย์ทั้งหมดที่ทำวิจัยแล้วก็จะต่อยอดงานวิจัยของตัวเองต่อไป เราไม่คิดว่าคณาจารย์ที่ได้มาฟังนักวิจัยพูดมาดูงานวิจัยในครั้งนี้จากทั่วอาจารย์จากมหาลัยทั่วประเทศเนี่ยก็จะเกิดแนวความคิดในการไปทำวิจัยหรือกระตุ้นโครงการวิจัยต่อตามแนวทางของที่สำนักงานส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ทุนเนี้ยมันมีอยู่ทุกปี เพราะนั้นก็จะกระตุ้นให้อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยพัฒนางานวิจัยของตัวเองต่อไป
ครับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็ได้รับทุนของสกอ.นะครับซึ่งเป็นงานบูรณาการนะครับโดยใช้เครื่องหมายทางโมเลกุลนะครับในการจัดจำแนกพืชสมุนไพรสกุลว่ามหาการซึ่งเป็นพืชเฉพาะถิ่นนะครับที่เจอแถวภูมิภาค Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในพืชกลุ่มนี้นะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการวิวัฒนาการนะครับดังจะเห็นได้จากรูปนะครับก็มีชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายชนิดเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการรักษามะเร็งนะครับรักษาพวกโรคเบาหวานได้แต่ว่าเรายังขาดองค์ความรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจำแนกชนิดให้ถูกต้องนะครับรวมถึงวิวัฒนาการซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็นำไป ถ่ายทอดให้กับชาวบ้านแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักเภสัชกรและก็นักวิจัยต่างๆนำผลงานชิ้นนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ก็เป็นผลงานที่ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาตินะครับหลายเรื่องด้วยกันนอกจากนี้ยังได้คัดเลือกให้เป็น1ใน15บทความที่ได้นำเสนอในงานประชุมนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ในรอบปีที่ผ่านมาด้วยครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร รวมถึงมหาวิทยาลัยต่างๆ อีก 70 แห่ง ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนางานวิจัยต่างๆ ให้ออกมาเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ทั้งในการเรียนการสอน รวมไปถึงสามารถนำไปพัฒนาประเทศต่อไปได้อีกด้วยค่ะ